สวัสดีครับผมอยู่มาในเอสนะครับ แต่ว่าแคทเขาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ แต่ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ผมก็บอกเคยบอกนะครับ เอ้ยอะไรวะ ผมก็บอกนะครับว่าจะถ่ายคลิปช่องผิดไปนะครับ ผมกะว่าจะถ่ายคลิปตอนเวลาผมที่ว่างๆมันก็สร้างของคุณปั๊บนี่นะ เขาทีพีมาหาผมไปไกลจนอันนี้หาเจอซะแล้ว ต่อสู้กับเปล่าว่าเปล่านะ โอ้โห เกโรพัฒนาเยอะเลยดิ โอ้โห เกโรสตีมปาคนสร้างที่นี่ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห สร้างได้ไงวะ โอ้ ถ้าใครสร้างได้ใช้เวลาเป็นปีเลยใช่ไหมเนี่ย นายคงรู้ไหมว่าใครคนสร้างเกโรสตีมปัส สร้างกันแค่สองคน อีกคนใครอ่ะ ฮีโร่บายไงล่ะ แล้วคุณรู้เรื่องนี้ได้ไงอ่ะ เพราะพวกเราอ่ะช่วยกันต่อสู้เกโรสตีมปัส แล้วพวกเราก็นะนายอยากเจอท่าน นายอยากเจอท่าน ท่านอ่ะไหมอยากสิ ฉันเข้าบ้านก่อนนะ เราไปข้างในเนี่ย เกลอฮีโร่บายเกลอกับ เกลอสติมปัสกับฮีโร่บายคนสร้างที่นี่ขึ้นมา สร้างที่นี่ขึ้นมา สร้างที่นี่สร้างขึ้นมาเหรอ โอ้โห ใครสร้างได้เนี่ยโอ้โห แล้วอย่างนะ อยากเข้าไปเลยอะ ที่นั่นนะนายเข้ามาจะหลงทางได้เลยนะ โอ้หลงทางเหรอ อยากด้วยดิ หลงทางเหรอ ใช่แล้วมันจะหลงทาง ไปคนนั้นมากๆเลยนะนายเข้าไปในนั้นอ่ะ ทำไมอ่ะ เนี่ยเพราะในนั้นอ่ะมันมีท่านบูชายัญอยู่ ท่านเวเจอร์บูชายัญ ในนี้เหรอ ข้าไม่เชื่อนะ ฉันเตือนไว้แล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวนี้จะจริง ปุ่มหาย เดี๋ยวผมจำได้เนี่ยว่ามีปุ่มอยู่แถวเนี้ย คุบ โอ้โหที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยหลังจากที่เราโดนถูก นิเทพออกไปอ่ะ โอ้โห ฉันไปนอนพักก่อนนะฉันเลยจำ อาจเกี่ยวกับ เกลเพื่อนกับฉันหลังจากเลยโดนนั้นเลยฉันเดินออกไปไกลนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้เปล่านะว่ามันอะไรมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเปล่านะครับ ผมจะไปดูห้องนอนของผมนะครับ เฮ้ย ผมจำได้แล้ว นี่นะคือห้องเสานี้แหละผมจำได้ถ้าตรงไหนมีบล็อกเพชรคือห้องนอนผม ผมว่ามันอาจไม่เปลี่ยนแปลงนะห้องนอนของผม ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ ผมว่ามันอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงนะห้องของผม อุ๊ย อ๋อมันไม่เปลี่ยนแปลงด้วยผมจำได้ที่นี่จะเป็นที่ขุดอะไรนะ อะไรนะเรียกว่านะ ผมจำได้นะที่นี่เป็น ห้องเป็นอาบน้ำผมจำได้นี่คือห้องอาบน้ำ โอ้โหน้ำอุ่น โอ้ยแล้วผมจำห้องนี้ได้เลย ห้องขุดหิน เอ้ยผมจำได้แล้วบันไดนี่แหละ คือห้องนอน ดีนะที่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะไม่ใช่เข้าไปแล้วมันปิดไปอย่างเยอะเลย อาจจะแบบ โคตรเปลี่ยนแปลงปกติมันไม่มีทีวีกับโซฟาโอ้เล่นเกมซูโม่นี่เนี่ยโจโฉฟอกอะ ง่วงนอนดีกว่า คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอาจจะบอกนี่พี่แล้วพี่จะหาทางลงยังไงอะ MC คนตัวนั้นบอกเนี่ยว่าพี่อาจจะหลงทางในนั้นได้ เฮ้ยนายอะฉันบอกแล้วไงเดี๋ยวหลงทาง ไม่เชื่อหรอก มันก็มีทางลงง่ายๆนะครับผมจำได้ยาลานิโม โอ้ย ยาลานิโม เห็นไหม เห็นไหมไม่หลงทางเลย วิลเลเจอร์ติงต้อง อุ้ยเฮีย หลงทางจนได้ คุณผู้ชมครับผมหลงทางจนได้ ไม่เป็นไร ไปทางหนึ่งตรงนั้นย่อ ถีบ คุณผู้ชมครับผมอยากบอกอะไรคุณผู้ชมอย่างนึงครับ What the fuck ผมหลงทาง ฉันบอกแกแล้วไม่เชื่อใครพูดอะ ฉันเองเกลอสติมปัส เฮ้ยแกไหนเกลอสติมปัส ฉันอยู่ไกลมาก แต่ฉันกำลังคุยธุรกิจกับนายอยู่ แล้วนายอยู่ไหนอะเกลอสติมปัส ฉันไม่บอก บอกนายจะตามล่าฉัน ยาลานิโม เออโอ้ย ไหนอะเกลอสติมปัส ฉันไม่บอก เกลอสติมปัส เกลอสติมปัสแกอยู่ไหนอะแจ้ แจ้ ฉันรู้ว่านายอยู่แถวนี้แจ้ ไอ้แจ้ แจ้ ฉันได้ยินเสียงนาย ยังไงฉันนายก็ไม่เห็นฉันอยู่ดีเลย <laughs> แจ้ เดี๋ยวฉันเอาป้ายชื่อมาติดนายเลยแจ้เอ้ย วู้ ต้องเก็บอาหาร โอ้ได้ไฟได้หมักฝรั่งเน่า ต๊บต๊บต๊บ พัด คุณผู้ชมครับ ปลูกกลับด้วย แต่ว่าเราต้องเหลือเมล็ดให้แจ้นะครับ แจ้ ฉันมีเมล็ด7อันน่ะนายช่วยมาพบกับฉันหน่อยได้ไหม เมื่อกี้พูดว่าไงนะ เมล็ด7อันแสนอร่อย แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไป กูไม่ไปหรอก <laughs> แจ้ อะไร อะไร จะไป ไม่นะเจ้านายเห็นจนได้ เธอเจ้าสวัสดีเจ้านาย แจ้เป็นไงบ้าง ก็ดีครับเจ้านาย ไงแจ้สุดที่รัก อ๋อสวัสดีแม่จงแจ้ สวัสดี เดี๋ยวก่อนนะแจ้แล้วพ่อนายไปไหนอะ พ่อผมหนีออกไปละ แจ้ มึงจะผสมพันธุ์กับ มึงจะผสมอะไรนะ ไม่ใช่ มิกกี้ โอ้สนุกไหมมิกกี้สนุกมากเลยครับอุ๊บ นายไม่ลงน้ำนายไม่ลงน้ำบ้างเลยเหรอ โอ้ผมไม่ค่อยชอบน้ำเลยครับ แต่ว่า ผมจะลงตอนเวลาผมไงมิกกี้สุดที่รักโอ้ไงสเตลล่ามิกกี้นี่ใครเนี่ย Chopper ขอให้แนะนำจากนี่คือสเตลล่า สวัสดีสเตลล่าฉันไม่พอใจกับนายเลยที่นายไปคุยกับมิกกี้สุดที่รัก นี่มันเพศลูกของชายวะ ไปคุยกับพี่วัวหน่อย สวัสดีพี่วัวสุดแสนอัจฉริยะอ้าววัวงอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไอ้วัวติ๊งตัง ไม่รู้ไม่ชี้อะ ไอ้วัวติ๊งตัง อะไร ไอ้วัวสุดแสนอัจฉริยะ นายว่าฉันงอนแล้ว โอ้ขอโทษกันหน่อยนะเถอะ โคดอยอุดอุด โม ฉันจะบอกเลยนะ นายแกซิมปัสอะช่วยกำเนิดที่นี่มาแล้วก็ เสกเอพวก A B C มาอะไรมาแล้วก็คอยสร้างแล้วก็คอยดูแลเรา มาตอนเอาเหรอแล้วเกลอดซิมปัสนายรู้ว่าอยู่ไหนเขาตายแล้วเอาไงนะตายได้ไงอะ ที่จริงไอ้ฮีโร่บายคนฆ่าเขา ฮีโร่บายเหรอ ฮีโร่บายเข้าเขาเพราะอะไรอ่ะ เพราะ เขาอ่ะส่งคน ไปที่อื่นทำไมอ่ะทำไมเขาถึงข้ามสเกลอดซิมปัสอ่ะ เพราะคุณอ่ะเป็นลูกของฮีโร่บายยังไงล่ะฮะ ไม่ฉันไม่เคยมีพ่อแบบนั้น ฮีโร่ ปกติสเกลอดซิมปัสเขาดูแลฉันอย่างกับลูกหลานอย่างนั้นน่ะ เขาแบบ จะบอกนะแต่ว่าฮีโร่บายคือพ่อของนาย ฉันไม่เชื่อ ผม โมก็แค่โกหกเองอะ What?
ใช้เลยตีจริงๆ คุณน่ะมีพลังพิเศษ คุณน่ะมีพลังพิเศษนะ เราทดสอบต่อสู้กับไอออนโกเลมมาใส่แล้ว ฉันลองทดสอบสู้ก็ได้ ถ้าเป็นพิสูจน์ถ้าฉันฆ่ามันได้ ฉันก็มีพลังพิเศษ ด้วยดาบเหล็ก นี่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  นี่ มือตีไม่ได้ นี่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  ครั้งแรกฉันฆ่าไอออนโกเลมได้ เย้ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครที่ชอบมากๆ ช่วยกดไลค์หรือว่ากด Subscribe อะไรให้ด้วยครับ ถ้าใครชอบให้ผมเล่นเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอื่น ก็ คอมเมนต์มาบอกผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ